กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมนะครับตู่คนหลังคันกับช่อง YouTube Channel เทพบรรทมฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ผมพาท่านพวกน้ามาที่หมายอ่างโป่งจอนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ ที่ผมได้อยู่ฝั่งกันนู้นนะครับ ฝั่งกันนู้นนะครับ แต่ตอนนี้มันว่างนะครับ แต่ผมไม่อยากจะไปเพราะไม่อยากจะขนของไกลนะครับ ทางนู้น ขนของค่อนข้างที่จะไกลนะครับ วันนี้ผมก็เลย มาเลือกหมายตรงนี้นะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ผมใช้เหยื่อ ขนมปังลำนะครับ แล้วก็ตะกร้อนะครับ หน้าดิน นะครับ เบ็ดก็เป็น จินุเบอร์1นะครับ จากคราวที่แล้วผมใช้จินุ 0.5 นะครับ แล้วมันหลุดบ่อยนะครับวันนี้เดี๋ยวลองมาลองเปลี่ยนดูนะครับ เหยื่อก็นะเห็นไหมครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขนมปังลำธรรมดาทั่วไปครับ แล้วก็จะมีหัวเชื้อ สูตร ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็คือสูตรเทพบรรทมนะครับ เดี๋ยวมาลองลุ้นกันดูนะครับ ผมมาถึงหมายก็ เหมือนเดิมนะครับ กว่าจะทำภารกิจตอนเช้าเสร็จก็9โมงนะครับ มาถึงหมาย9โมงนะครับ ตอนเช้าทำภารกิจกว่าจะเสร็จนะครับ วันนี้มีเวลาครึ่งวันเหมือนเดิมครับผม บ่าย 3 โมงครึ่งก็เดี๋ยวเตรียมตัว กลับบ้านแต่ตอนนี้ 10 โมงนะครับ ผมเพิ่งลงไม้แรกไปนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า เราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ หรือยังไงนะครับฝาก นะครับ ช่วย นะครับ แค่1ไลค์นะครับ หรือ1วิวก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ช่วงนี้มีหมายใหม่เปิดนะครับ แต่ เรายังไม่ได้ไปครับผมยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวขอ มาแก้มือที่นี่ก่อนนะครับ ได้ข่าวว่าทาง แม่เมยนะครับ ก็เปิดนะครับ แต่เห็นว่า โคหรือว่าหญ้าอะไรเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน เน่าหายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปนะครับ ไปแน่นะครับ ไปแน่นะครับ หมายดังๆในลำพูนผมจะไปให้หมดเลย นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับนะว่ายังไงนะครับเดี๋ยว มาดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้ตัว หรือไม่ได้ตัวหรือจะได้ตัวอะไรเมื่อกี้ตอนผม ปั้นเหยื่อลูกแรกนะครับแล้วผมตีไปแล้วมันแตกนะครับผมปั่นกลับมานะครับ น่าจะเป็นกระสูบนะครับมันโฉบเมื่อกี้นี้นะครับแต่มันอมทั้งตะกร้อนะครับหรือไม่ก็ชะโดแหละนะครับมันไม่โดนตาเบ็ดนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมวัดมันแล้วมันก็คายและหลุดไปนะครับแม่เสียดายจริงๆเกือบมีผิดคิวให้นายรับชมนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับครับผม เดี๋ยวเรามาลอง ตีกบสายกันดูนะครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับไอตัวเมื่อกี้นี้ที่มันโฉบของเรา นะครับ วันนี้ผมเอาเบ็ดมา5คันนะครับเป็นคัน9ฟุตนะครับแล้วก็เดี๋ยว ลองเอาคันสปิวไปตีเหยื่อปลอมดูนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า มาลุ้นกันครับ
ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย
มาแล้วครับนะฮะปลาตัวแรกเมื่อกี้ไปตีกบสายอยู่นะครับหันกลับมานะครับดึงพอดีนะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับ ไซส์งามๆนะครับหมานครับผมหมานครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันต่อครับ
ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย ไม่มีเบ็ด ไม่มีปลา ไม่มีค่าอะไร ม มีเบ็ดไม่มีวิชา ไม่ได้ปลามากิน มีเบ็ดรู้จักใช้ คนก็ไม่อดตาย มีเคล็ด มีวิชา ย่อมมีค่ามากมาย
วันนี้อากาศดีนะครับ10 โมงกว่ายังไม่มีแดดเลยนะครับ เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่เมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยว ยังไงมารอรู้กันต่อนะครับว่าเราจะเจอตัว นางฟ้าอ่างโป่งจ้อกันหรือเปล่านะครับผม รอรู้กันต่อครับ ตัวที่สองครับนะ ตะเพียน เต็มปาก มารอลุ้นต่อครับ สู้ต่อครับ ครับนะตอนนี้เราก็ เปลี่ยนเหยื่อไปอีกรอบหนึ่งครับผม เมื่อกี้ได้ปลาตะเพียนกับ ปลาสร้อยนะครับเข้ามาอีกอย่างละตัวนะครับ ตอนนี้เรามี3แต้มแล้วนะครับ3แต้ม รอกินเหยื่อไว้ครับ ผมใช้ตะกร้อที่มันเป็นกระสือครับน่าจะเข้ามากินในนี้นะครับมันไม่โดนตาเบ็ดนะครับ ถ้าน้าคนไหนเข้ามาก็ ลองเปลี่ยนตะกร้อดูนะครับผม แต่ผมก็ใช้ตะกร้อตัวนี้มาตลอดนะครับ เป็นตะกร้อวิ่งนะครับเป็นกระสือนะครับเพื่อ ให้ปลามันเข้ามากิน นานหน่อยครับ อยากเจอตัวนางฟ้าอยู่นะครับ นี่บ่ายโมงเข้าไปแล้วครับ ลุ้นกันต่อครับ ลงน้ำไปส่งนะครับเพราะว่าน้ำขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ วันนี้ตะกร้อพาหลอน หลายรอบนะครับ <laughs> ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องก่อนนะครับ สงสัยคงต้องกลับไวขึ้นแล้วครับนะ เพราะว่า เหยื่อผมหมดแล้ว ผมเตรียมเหยื่อมาแค่ชุดเดียวนะครับ วันนี้เราเจอฝูงไอเพียนนะครับกวน นะครับ ได้เข้ามาอีก2ตัวครับเป็นไอเพียน นะครับ นางฟ้ายังไม่เจอนะครับ ไอเพียนข้างจริงๆครับวันนี้ เราลุ้นกันต่อไปครับผม และแล้วก็ถึงจุดสิ้นสุดของทริปนี้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราได้ตะเพียน4ตัวนะครับตามหานางฟ้าไม่เจอ นะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วนะครับผมก็ต้อง ขนของกลับบ้านแล้วนะครับหมดเวลาของผมแล้วนะครับว่าเย็นผมต้องกลับไปทำ ภารกิจต่อนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เจอตัวนางฟ้าก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะครับผม ได้ตะเพียนมาก็ ถือว่าเราปามแล้วกันนะครับผมเพราะเราตั้งใจมาเอา นางฟ้านะครับแต่ไม่ได้ตัว นะครับวันนี้ นะครับไม่รู้ว่าเนื่องจากอะไรแต่ไอเพียน เยอะครับตอนนี้นะครับลงไปนี่ไอเพียนเอาตลอดเลยนะครับลุกดิกลุกดิกลุกดิกทุ่นตลอดเลยนะครับผม เพราะว่าผมใส่ ทุ่นที่สายหน้านะครับมันก็เลยดิ้นลุกดิกลุกดิกลุกดิกแต่มันไม่ดึงออกไปสักทีนะครับคือปั่นกลับมาบางทีก็ติดมาด้วยก็มี นะครับผม เดี๋ยวที่ได้มานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไว้ให้นานาได้ดูนะครับเดี๋ยว ก็จะปล่อยไปเลยนะครับผมเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งใจมาเอามันนะครับผมเราตั้งใจมานางฟ้านะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ นานา ที่ออกหมายนะครับผมมันหมานนะครับได้ตัวใหญ่ๆนะครับผม ยังไง ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับผม ฝากช่อง YouTube Channel ช่องเทพบรรทมฟิชชิ่ง น้องใหม่ ไว้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ